ครับ เออ จริงเหรอวะ ตัว
อย่ามันรายละเอียดเลยมิ่ง เบาๆมิ่ง โอ้ย
เอาเบาเบา
ย่านไปทางอื่น
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม มาดูช้างน้อยมาแอบกินอ้อยครับพ่ออ้วนกำลังขนหญ้ามาให้คุณแม่หางดี มิ่งก็มาขโมยกินก่อนเลยครับ แซ่บปะ โอ้โหดูครับ ขโมยกินอ้อย เอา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  เผลอไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะ เอาอ้อยลงให้คุณแม่ก่อนนะครับ กินอ้อยวะแล้วเราอ้อยกินครับ สร้างอยากกินอ้อยใช่ไหม
แม่เจี๊ยบก็อยากกิน
เจ้าไม่ต้องกินหรอกคือว่า แต่มีอ้วน
เป็นสร้างเหรอที่อยากกินหอย
<laughs> เป็นแม่มิ่งไง
พาพาพาละกันล่อง
นี่เหรอ
เอ้ย
มึงเขียวมึงเขียวมึงใส่บ้างเฮ้ยสูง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 
ไหนดู ไหนดูฟันก่อน
สูงสูง
โอ้ยกล่อง <laughs> ดูดู
อ้วนไปได้อ้อยมาจากไหน อ้วน
ฮะ
ไปได้อ้อยมาจากไหน
ปลูกเองประมาณร้อยไร่นี่แหละ
ซื้อมา
ซื้อมา
ซื้อมาซื้อคือจะซื้อ ซื้อซื้อมีเย็นมา
ซื้อมีมา
อืม
ปลูกไว้กี่ร้อยไร่เดี๋ยววันไหนวันไหนจะไปปลูกใหม่
นิ่งนิ่งมันเลี้ยงนิ่งนิ่ง
สักเดี๋ยวไม่รู้จะเอาไง จะปลูกไหมเนี่ยรอปลูกให้มิ่งกินนี่มั้ย
นี่จะโตแล้วนี่เดี๋ยวจังหน่อยกินอ้อยกินแล้วนี่ บอกเลยเนาะ
ตอนแรกเพิ่นเอาปอกหน่อยมาใส่ใส่เนาะใส่บ่ได้เนาะ
อ้วนอ้วนกินลูก อ้วนไม่ดีกว่าสั่งเดือนหนึ่งนี่ตูเงี้ยวเงี้ยวเขาเดียว
ใส่ของพ่อหลังงามแต่ว่า
หลายงามเลยของพ่อ
พ่อไปดิ
พ่อหาโทรศัพท์เนี่ย
อ๋อคุณเลย
เอาตัวนั้นอะไรตัวไม่อะไรเด้อ
ขวดขวด ลมพัดใบไม้เยอะ เยอะมากเลยใบไม้
โอ้ปวดแรงกับคือเก่า
ลมแรงเนาะ ลมแรงพัดใบไม้มากองอยู่ข้างบ้านเต็มเลยมิ่ง
ลูก ลูกกินหรอกอ้วน อ้วนไปซื้อข้าวไม่กินอีกเรื่องนี้โดนเลย
โอ้ยคนเป็นสี่ห้าพันเนาะเบิ่งพันกว่า มิ่งตีมยาพันกว่า
เอา ครับ
เอ้ย
ครับ ปืนอยู่บ้านคุณครับ
ใครคือบ่รับโทรศัพท์
กินเนี่ยบ่
ไม่ค่อย
กินอ้อย มิ่งกินอ้อย
เพิ่นกับพากันย่างไปว่าหันเดี๋ยวล่ะ
ติดคอบ่
บ่ติด
มิ่งยำได้บ่บ่
ก็ช้างช้างตัวเล็กเขาก็จะเคี้ยวเคี้ยวพอกินน้ำหวานหมดเขาก็จะคายออก
เหมือนพี่ดาวเหรอ <laughs>
เออเหมือนพวกพี่ดาวเหมือนแก้วตา เหมือนพี่แก้วตา เนี่ยอุ้ย
ทำไมมิ่งไม่คายล่ะ
เดี๋ยวกำลังหยำอยู่
เบิ่งเบิ่งเอา
<laughs>
คือเป็นก้าวแท้เต้าฮะ
กินน้อยเนาะ
คือเป็นก้าวแท้ลูกโอ้
เดี๋ยวกับไข่เดี๋ยวมึง
โอ้คายแล้ว
นั่นไข่แล้วเห็นบ่
โอ้แซ่บครับแซ่บ
เขากับหูเขาเขากันเอ้าเอา
แซ่บเอาเอาเอาเขาขึ้นมานี่ เอา
พี่แม่ เจ๊กใจ
แน่
ไปไปไป นี่มาเอาไว้ก่อน
เบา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 
เอาเอา เอาเอา
แน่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 
ไปเลย ไป ไป
ที่มาเจ้
ได้กินอ้อยแล้ว ได้กินอ้อยแล้วก็สนใจพวกวันนี่วะ
<laughs>
ยำเจ็บเจ็บเจ็บอยู่นี่ ผู้ใดมาลอยดาวกันลาวะ
อีหยังวะ อีหยังวะ อีหยังวะ
เด้อเด้อเด้อ
บ่กินอ้อยอยู่
นี่
บ่หลากำลังเสียบอยู่ไปเลยพวกวัน
อย่าไป อย่าไปกวน
เดี๋ยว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 ลูกบอลลูกบอล
อย่ากวน อย่ากวนขาหลังมิ่งเด้อมื้อนั้นแม่เจี๊ยบโดนขาแม่เจี๊ยบเขียวเลยมื้อนั้น แม่เจี๊ยบโดนขาหลังมิ่งมื้อนั้นขาแม่เจี๊ยบเขียวเลย
ใครดูเก่าก่อน
เขาพ่อมิ่งบ่นี่
แม่น
แมน เอามาให้มิ่ง มิ่งย่านนี่นั่นมิ่งย่านผ้าห่ม
ย่านตัว
เอามาให้มิ่ง
พอหุ้มคุ้มหัวเรียนตามขอกแค่ฟังเนาะ
<laughs> แล่นตำกล่องเนาะ
โอ้โหยติดใจเลยบัดนี้
เฮ้ยมันนี่ เจ้า
อืม
ติดใจอ้อยติบัดนี้
สิใจอ่อยแล้วบัดนี้มิ่ง
พุ่นยำน้ำอ้อยย่อยจกจกอยู่พุ่น
ต้องไปไปปลูกอ้อยเพิ่มแล้วนะเนี่ยอ้อยจะหมดกินแล้วเนี่ย
เจ้าไปปลูกเองเด้อยิ่ง
<laughs> มิ่งไม่ปลุกเอง
เอาไปปลูกไว้อยู่ป่าไว้
นู่นนี่ปุ้ย
ครับก่อน ครับ ครับสูงสูง
บนสูง
สูงบนสูงครับพี่สูงพี่นะสูง
เอ
สูง คร
ครั
บเอั
บ
อเอา
มันค่ายบ่
ไปยำเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ กินแต่น้ำช้างน้อยเขายำกินแต่น้ำบ่อย หรือแม่นเขานั่นเห็นบ่
โอ้ไข่ออกแล้ว
ไข่ออกแล้ว เห็นบ่
<laughs>
เออไข่ออกแล้วครับ
อุ้ยแซ่บครับแซ่บแซ่บ
เห็นบ่
อู้ คือหนูว่ามิ่ง
เออ
คือหนูว่าต้องคายออกว่ะ
อืมผู้ใดบอก
ผู้ใดบอกผู้ใด
อืม
<laughs> พี่ดาว
สอน
เห็นพี่ดาวอ่ะเห็นพี่ดาวอ่ะ
<laughs> อืม
ขออีกครับก่อน ครับ สูงเออครับ เก่งมากเก่งมากอุ้ย จับกับมือถือ สงสัยตัวเก่าว่าท่านใครออกเลยว่าท่านกินถือไว้ ถือไว้ก่อน
คือหูแต่ว่ามิ่งคือเก่งแต่ว่า
โอ้เนื้อกินว่ะมันแซ่บอีก
อืม
เหี้ย
กินแล้วก็คายคายอันกากออกพร้อม
เอา เอานี่
แม่แม่แม่เจี๊ยบซิมแหน่แซ่บบ่
มันดำ
ไป
หวานแล้ว
ไปปอกใหม่เด้
โอ้ยปลูกเองอะ ต้นนี้ไง อ้วน โอ้ได้กินหน่อยแต่ว่าไปใส่เลยบัดนี้ มึงสีหนาครับ กินมาก
แซ่บบ่เซาเลยบัดนี้
อืม โอ้ยอย่างไหนมานั่งฝานเบิ่นมือละเจ้า อ้วนเสียงกินไหม้
อ้วนอุ ยเสียงแหม
อุ้ยสักเอาเอาสักข่อยน้ำลายแตกนะบัด
เออเสียงคือคุณแม่กินเลย
เออ
อุ้ยเสียงแหม
ตับ ตับกับกับมือ อ้วน โอ้ฝุ่นน้ำอ้อยปลา
อ้า
ไหลโยโย่เลยวะ โอ้
อุ้ยแซ่บแฮงเนาะมิ่ง โอ้โอ้โอ้
โอ้ฝุ่นน่ะ
ออกว่า
น้ำอ้อยย่อยโยโยโย
คายตัวเก่าออกก่อน
ใครตัวก็ก่อน
คุณน่ะมึงน้ำอ้อยบู
โอ๊
สุดยอดเลย้ว่ะ
น้ำอ้อยย่อยโยโย่ฝุ่นน่ะ
คายคาย คาย
เดี๋ยวกำลังยำอยู่
<laughs>
เดี๋ยวกิน
ยำว่าละเอียดแม่นบ่
เมียน ยุบก่อนว่ะจังให้กิน นี่ตัวเก่าเริ่มจะออกมาคืนแล้วครับ เรื่องว่ะยังกินมา อืม ยอด โอ้โห ว่าไปใส่เลยเบิ่งว่ะ
โอ
นั่น้ โอ้ไข่ออกแล้ว
ตอนก็ใหญ่แต่ตัวนี้
แม่นอันใหญ่อันนี้ เอาอันใหญ่เคี้ยว
ไหนไหนบ่เห็น
แม่น เริ่มเคี้ยวเก่งแล้วครับตอนนี้
โอ้เก่งแต่ว่า
เป็นหยังคือบ่รับโทรศัพท์วะยังไงนี่
บ่แม่นเราบ่ได้ยินบ่โทรศัพท์เรามักบ่ได้ยินนี่
แล้วอยู่หันบ่
พูดอยู่ว่า ว่ามันกินข้าวบ่แต่งผ้าข้าวอยู่ ถือไว้ถือไว้รออีกพุ่นน่ะ
<laughs>
เบิ่งมือหน่อยถือไว้รอ
อืมแต่มันแซ่บเนาะพุ่นน่ะ
อุ้ย
อู้จังจังหนาวสิ
เอาหลุดแล้ว
เพิ่นจับมันเก่าอยู่
โอ้
เบิ่งมือเพิ่นเปียกน้ำอ้อย ครับ ครับสูงๆนี่แหละครับ
เอ
ครับครับเออผลไข่ออกแล้ว
๋ อู้ย แซ่บครับแซ่บอุ้ยอยากแซ่บเลยว่าสั่งสั่งหน่อยอีหยังกินได้ซุอย่างเลยนี่ฮะ
อืม อืม เริ่มกินเก่งแล้วดิ
แล้วผมก็โตแล้วผมก็เป็นหนุ่มแล้ว
ไปเที่ยวแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวจะหนีแม่ไปเที่ยวแล้วให้แม่เฝ้าบ้านบุญตัวไปเที่ยวคนเดียวแล้ว พวนโอ้น้ำอ้อยใหญ่หยด
เอา <laughs> ครับ
ครับ ครับ ลุง ครับ ครับ เออ จริงเหรอวะ พวน
อย่ามันได้ละเอียดเลยมิ่ง
อืม โอ้โหเย็นกินแบบยังชั่ว มาต้องค่อยนางฝานเปียกฝานนี่ให้พร้อม พูน น้ำอ้อยย่อยโยโยโย <laughs> อืม อือ
อู้น้ำอ้อยแม่
เนี่ยตัวนั้นตัวเก่า เราก็ยังไม่กล้าเอาชิ้นใหญ่ๆให้กินนะครับเราก็ต้องฝานเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก่อน เราดูก่อนว่าน้องมิ่งของเราจะเคี้ยวได้ไหมอันนี้ก็เริ่มเคี้ยวเก่งแล้วครับ อ้อยครับ แต่ต้องฝานเปลือกให้ดีๆครับ นี่ไง โอ้ย กล้วย
<laughs> ว่าได้ละเอียดเลยแม่มิ่ง
น้ำอ้อยย่อยโยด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 
อืมหมดแล้ว
กินเห็นเจรานเห็นเบิด เพิ่นกินแต่น้ำยำกินแต่น้ำ เบิ่งมือเพิ่นแต่เบิ่งมือเพิ่น
โอ้ยน้ำย่อยหมดแล้วมิ่ง
เบิ่งน้ำอ้อยย่อยโยดโยดอยู่ เออคือแซ่บว่ะ
โอ้ย หิวข้าวเลยว่าเห็นมิ่งกินอ้อยแหม
ครับก่อนครับ ครับ ครับ เออครับไหมครับแล้วเหรอ ครับ
ไม่ให้ผมขับดุแท้
เออเก่งเก่ง จำไว้
อืม
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับลากันแล้วครับผมสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับก่อน ครับ นี่นี่นี่มาพี่มาพี่มาพี่
เออเออพ่ออ้วนจะไปไสวะ พ่ออ้วนจะไปไหนวะพ่ออ้วนไปไสวะเออ
อยู่ไหนเนี่ย ยิง มาพี่
เออเออย่านแล้วย่านย่านย่าน
มาพี่ก่อน
เอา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  เอ้ย
เอาไป เลย เอา เอ้ย เอา เป้า
เบาๆมิ่งโอ้ย
เบาเบาเบา
ย่านไปทางอื่นบอกไปยืนขวางหน้ารถไปเลย
ว่าอะไรเลย พูดมาไม่เหลือ
ผมอยากขึ้นบ่
เอา
ฮะ ผมจะขึ้นบ่ฮะมิ่ง
โอ้น้ำอ้อยยอดปากอยู่ ลากันแล้วครับผมสวัสดีครับ